สวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีลูกค้าอู่สอการช่างทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะกลับมาเจอกับแม่ค้าอีกเช่นเคยวันนี้จะมาแนะนำรถนะคะ มาฟังสเปคคันนี้กันเลยดีกว่านะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Hino Mega JO7E 210 แรง ค่ะความเร็วเทอร์โบเป็นชุดหัวลากคัสซีนอกนะคะตัวนี้นะคะสเปคของเขาจะเป็นตัว อะไรนะ6ล้อ 4 wheel ค่ะลูกค้าเป็นรถแบบสไตล์ใหม่เลยนะคะขับเคลื่อนด้วย6ล้อนะคะเป็นรถไฟฟ้าด้วยนะคะแปลงหน้าเป็นชุดโดมิเนเตอร์นะคะชุดแต่งจัดเต็มเลยค่ะด้านหน้าส่วนด้านหน้านะคะก็จะเป็นรางไฟ3ชั้นนะคะกันชนตียื่นหมุดนะคะนี่ค่ะ ย้ำหมุดนะคะแล้วก็ราวไฟนะคะตัวกันชนใช้ล่างกันชนอีกนะคะ1ชั้นบังฝุ่นหน้ากลางหลังนะคะลูกค้าตกแต่งแบบว่าจัดเต็มมากนะคะการกระจกจอจานนาซาล้างเต่านะคะแจ่มๆเลย นี่มิชลิน2ตัวด้านล่างนะคะแฝด3ตรงกลางอีกนะคะด้านบนอีก2ตัวนะคะลูกค้า นะคะสีนี้นะคะสไตล์เอฟเฟกเลยค่ะสไตล์เอฟเฟกเลย เป็นสีเทาแลมโบนะคะ ตกแต่งด้วยสีม่วงมุกฟ้ามุกนะคะลูกค้าสีม่วงมุกฟ้ามุกเขาจะประมาณนี้เลยค่ะลูกค้าราคาแบบว่าย่อมเยาวมากลูกค้าราคา นะคะ80กลางๆค่ะเพราะว่า สไตล์ ตัวเครื่องเนี่ย จะไม่เหมือนทั่วไปค่ะจะไม่เหมือนทั่วไปเนาะมันจะเป็นโฟวินนะคะ ก็เลยอาจจะถูกกว่า ปกติ 7E ปกตินะคะ ถ้าลูกค้าไม่เอาคันเป็นคันโฟวินก็ได้นะคะ ข้างหน้ามันจะเป็นคันโฟวินค่ะลูกค้า แต่ถ้าลูกค้ามองแล้วว่ามันไม่เหมาะกับหน้างานของลูกค้าที่จะไปขนดินนะคะลูกค้าแจ้งความประสงค์ได้นะคะว่าไม่เอาคานหน้าตัวนี้นะคะเปลี่ยนเป็นคานธรรมดาเราก็จัดให้ลูกค้าได้ค่ะ มาดูด้านข้างนะคะมีอะไรบ้างนะคะชี้แจงไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือบังฝุ่นหน้ากลางหลังนะคะบังฝุ่นหน้ากลางหลังฝาครอบฮีโน่นะคะนี่ค่ะฝาครอบฮีโน่ราวกันหมาเลดนะคะนี่ค่ะแตรด่วน2ปาก1คู่ค่ะลูกค้า จัดไฟแนนซ์ธกส.ได้นะคะ ออกสดก็ได้นะคะสามารถปรึกษาสอบถามได้ฟรีเลย นะคะท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวแฝด3ออกกลางค่ะลูกค้า ฝาท้ายจะเป็นปากนกแก้วงับปลายใส่เพลาดันท้ายให้แล้วนะคะเรียบร้อย เห็นเป็นท่อดำๆเนี่ยยังไม่ได้ใช้งานยังไม่เคยใช้งานในไทยเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราวิ่งแบบว่าตกแต่งนะคะตามร้านนั้นร้านนี้นะคะมันก็เลยดำแล้วก็บวกกับเราไป remap นะคะ remap เครื่องแล้วทีนี้มันเป็นแบบ remap มันรอบเร็วจะเกินไปนะคะมันก็เลยทำให้ ดำนะคะเดี๋ยวทางเราจะไปแก้ไขณจุดนี้นะคะเดี๋ยวไปแก้ไขให้ นะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันค่ะ นี่ค่ะ ด้านท้ายสวยมากนะคะ มองด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะคะ ก็คือสวยแบบสมส่วนเลย ชุดแต่งจัดเต็ม พิกัดอู่สอการช่างนะคะ อยู่ที่สี่แยกทางพาดชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ รอยเชื่อมเนี่ยเราไม่ได้โป๊สีนะคะ เรา ให้เห็นรอยเชื่อมนะคะ ว่าเรา ทำแบบแน่นๆนะคะ เชื่อม CO2 ค่ะลูกค้า ภายในค่ะ ชุดกระบอกน้ำอยู่ที่4ตันนะคะ ลูกค้าชุดกระบอกน้ำอยู่ที่4ตัน ถังน้ำมันนะคะ เราใส่ พ่นสีเหลืองนะคะ ชุดกระบอกน้ำก็เป็นสีเหลืองเช่นเดียวกัน ถังน้ำมัน100ลิตรนะคะ พอดีตัว แบตใหม่2ลูกยางใหม่6เส้นเสริมแหนบแล้วหน้าหลังนะคะ เดี๋ยวเราก่อนถ้าเกิดว่าลูกค้า ออกรถกับทางอู่สอการช่างไป เดี๋ยวทางเราจะเช็คระบบทุกอย่างให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ของเหลวทุกชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูแลให้ลูกค้านะคะ ก่อนออกจากอู่นะคะ หรือว่าก่อนส่งมอบนั่นเองนะคะ แล้วก็กรองนอกกรองในเดี๋ยวเราเช็คให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนส่งมอบแล้วกันนะคะ มาดูภายในนะคะ ภายใน เปลี่ยนหัวเกียร์ให้แล้วนะคะ ใส่ที่ครอบเกียร์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เหลือที่หุ้มพวงมาลัยนะคะ พื้นๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ มีฝุ่นนะ ยังไม่ได้อะไรนะ ใส่แหวกนะคะ ลูกค้า แต่ว่าล้างภายในหัวเก๋งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะคะ ก็คือล้างให้ใหม่หมดแล้วนะคะนี่ค่ะเกะด้านบนก็คือมาแบบครบเซตเลย มีม่านด้วยนะคะ รุ่นนี้มีม่านมาให้ด้วย แถมม่านมาให้ด้วย เบาะดำด้ายแดงค่ะลูกค้า เป็นหัวแคปตรงกลางก็จะเป็นเกะตรงกลางอีกทีนึงนะคะ นี่ มีครบเซตเลยนะคะ รุ่นนี้คันนี้นะคะ ก็สามารถมาดูตัวจริงได้นะคะพิกัดอยู่อู่สอการช่าง ทางพาดชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นะ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0801643994 ค่ะ 0895849435 เสี่ยสุชาติรับสาย โดยตรงเลยนะคะ เพจนะคะ อู่สอการช่างทางพาดชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ อีกเพจตามชื่ออู่สอการช่างตรงตัวเลยนะคะ แล้วก็ช่องทาง TikTok อู่สอการช่างทางพาดชุมพลบุรีค่ะ หรือเรียกว่า หรืออีกย่อหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น อะไรอะ am_m116 นะคะ พอดีไปเก็บงานแล้วเขาติดสติกเกอร์ให้นะคะ ไม่ใช่สติกเกอร์ทางอู่ ส.การช่างนะคะ นี่ประมาณนี้ตามนี้เลยค่ะลูกค้า ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ เจ้าเมกาคันนี้หล่อๆคันนี้นะคะ ลูกค้าเดิมทีเป็นโฟวินค่ะ ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นคันธรรมดานะคะ ก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะคะ มันมีสวิตช์2สวิตช์นะลูกค้า ก็คือคันว่าลูกค้าซีเรียนโฟวินลูกค้าก็กดสวิตช์โฟวินคันว่าลูกค้าซีเรียนธรรมดาลูกค้าก็กดสวิตช์ธรรมดานะคะ ลูกค้า นะคะจะประมาณนี้เลย นะคะ ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะคะ ฝาก รถนะคะ ผลงานอู่ ส.การช่างไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ